อร่อยอร่อยอร่อย
น้ำยาใหญ่ค่ะ อันนี้แบ่งไปให้ฝั่งไข่กุ้งโอ้โห กุ้งเพียบเลยค่ะทุกคน
มันเย็น มันเย็นมาก ร้อนไหม
อันนี้คืออ๋อแบ่งให้มาม่า
อันนี้เขาเรียกลาบทอด
แบ่งให้มาม่าลูกนึง
เดี๋ยวดูก่อนว่าเย็นไหม เออร้อนพอได้ มาต้องรีบกินเดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อย
อ่า อ่า
ร้อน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 
เป็นไงคะ
ร้อนจริง
อ่า
ควันขึ้นเลย
โอ้โห
กินดู
ร้อน
ร้อน
มีปีกไก่ค่ะ ตอกไข่ลงไปไหม
ตอกไข่ลงไป ต้องมาส่องนี้
อ่ะตอกใหม่
เองต้องพูด